สวัสดีครับ ก็จะมารีวิวเป็น คีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ Pastel K หนึ่งห้าสี่ นะครับผม จะมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ คีย์นะครับผมอ่า ตัวนี้ราคาประหยัดราคาไม่แพงนะครับ พันต้นๆเท่านั้นนะครับผมอ่า ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาในเพจ Your Guitar Shop ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับการใช้งานนะครับก็ อธิบายคร่าวๆเนาะ รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อยเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยจังหวะนะครับผมแล้วก็เพลง demo ในตัวเครื่องนะครับ มีให้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็อ่าปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอ่าเลื่อนลงก็คือปิด เลื่อนขึ้นก็คือเปิดนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเสียงเปียโนนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ถ้าเสียงดังไปเราก็กดเบาเสียงได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ อ่า อ่า เบาหน่อย โอเค ส่วนขวามือนะครับที่เป็นตัวเลขเราก็กดใส่ตัวเลข สามารถดูได้ด้านบนเมนูนะครับผมว่าต้องการเสียงไหนนะครับผม อ่า ต้องการเสียงไหนเราก็กดตามนั้นได้เลยนะครับผม อ่า มีหลายเสียงนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ อย่างเพลง demo ก็ อ่า นี่ก็จะเป็นเพลง demo นะครับ อ่า แล้วก็ จังหวะกลองนะครับ กดตรงนี้ครับผม อ่า แล้วก็เพิ่มลดได้นะครับ จังหวะนะครับ ตามใจชอบเลยครับ อ่า แล้วก็จะเพิ่ม sustain เข้ามานะครับผม อ่า ให้เพิ่มมิติมากขึ้นนะครับ อ่า sustain ก็คือจะทำให้ตัวเสียงจะยาวขึ้นนะครับ อ่า อ่า ถ้าไม่ชอบก็กดออกนะครับผม อ่า อ่า มันก็จะเพิ่มมิติของเพลงมากขึ้นนะครับผมในการปรับ sustain นะครับผมก็ แล้วแต่การปรับใช้งานเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเสียบอ่าหูฟัง ไมโครโฟนนะครับผมแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับผมในชุดก็จะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานมีไมโครโฟนให้นะครับผมแล้วก็เป็นที่วางโน้ตนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับผมอ่า ก็ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า เด็กๆฝึกเล่นได้นะครับ เหมาะสำหรับการเรียนการสอนนะครับ การฝึกเล่นนะครับผม ตัวนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ คีย์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดก่อน อ่า อ่า เสียงเยอะนะครับผม อ่า ระนาดก็มีนะครับผม อ่า ก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะมีลำโพงซ้ายขวานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ต่อกับ ลำโพงหรือว่าอะไรเลยนะครับ ผมก็เป็นเสียบแบบ เพียวๆเลยนะครับผมอ่า ขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับคีย์บอร์ด Pastel เค หนึ่งห้าสี่ นะครับผมอ่า อ่าวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมกับคีย์บอร์ด Pastel เค หนึ่งห้าสี่ นะครับผม สวัสดีครับ